นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงสวยนั่งลงสวย
นั่งลงทุจ้าก่อนนั่งลงทุจ้าแม่ก่อนโอ
ถูจ้าสวยเลย้
ยทุจ้า
ถูจ้าแม่ก่อน
พี่ปุ๊กผอมหรือเปล่าเนี่ย พี่ปุ๊กหนูผอมไปเยอะเลย ทำไมพี่ปุ๊กผอม
มานั่งรอ
เป็นยังแน่นอนอยู่
ว้าย
โอ้
ว้ายมีเลยอ่ะ
ทำเลย กินด้วยพี่บ๊อบ หละกินบักม่วง หละกินมะม่วงเหรอลูก โอ้ยหละกินมะม่วง ดู
รอละ
ชอบมะม่วงแม่
รอ รอ
ดู
นี่นี่
แม่งดูเคี้ยว
นี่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 
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
ทำก็รู้แล้วไง
อร่อยไหมคะเอาให้หนูอีกหน่อย อร่อยค่ะ อันนี้ให้หนู
ใส่เต็มมะพร้าวเลยนะ ให้ช้างข้างล่างก่อน
ชอบมะม่วงเนาะ ดู อร่อยไหมลูก
โอ้ย
อุ้ย
ค่ายไม่ตั้มดิ
มีคายเม็ดทิ้งด้วยนะ
โอ้ย
เอาน้ำจิ้มไหมจู หนาว
ดูเขาเกี่ยวดูเขาเกี่ยว ดูเขาเกี่ยว ดูเขาเกี่ยว
อร่อยไหมลูก เอามะม่วง
อะไรไม่รู้ อันนี้จะมาจากชัยภูมิเลยนะ มาจากชัยภูมิเลยนะโอเคไหม นั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆก่อนนั่งลงสวยๆไม่เอานั่งลงสวยๆนั่งลงก่อนให้นั่งลงก่อนนั่งลงสวยนั่งลงสวยนั่งลงสวย นั่งลงสวยนั่งลงขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับแม่นั่งลงสวยดีๆเอาใหม่ไม่เอานั่งลงสวย นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงสวยนั่งลงสวย
นั่งลงทุจ้าก่อนนั่งลงทุจ้าแม่ก่อนโอ
ถูจ้าสวยเล้
ยทุจ้า
ยถูจ้าแม่ก่อนถูจ้าสวย
จ้า
สวยจ้าจำ
<laughs> เพื่อมะม่วง
เพิ่มมะม่วง
อันนี้เป็นลูกเอาในปากเขาอีก
อย่าไปลงในปากเขาโอ้ยเร็วเร็วนี่นี่
กินแต่มะม่วง
โอ้ ย
หนาวดีใจเหรอลูกอุ้ยใครมาเอ่ย พี่ปุ๊กมา ละดีใจไหมลูก ละเหงาเหรอลูกโอ้ยคิดถึง พี่ปุ๊กขนาดนั้นเลย <laughs> ฮะน้องจู โอ้ยน้องจูกลัวพี่ปุ๊กผอมแล้วลูก โอ้ยคิดถึงกันใครแม่ดู ซบ ยืนซบกันดูน้องจูอุ้ยอุ้ยอุ้ยละดีใจเหรอ โอ้ยดีใจ ดู โอ้ยพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเป็นไงบ้างเนี่ย พี่ปุ๊กผอมหรือเปล่าเนี่ย พี่ปุ๊กหนูผอมไปเยอะเลย ทำไมพี่ปุ๊กผอม น้องจูทำไมแบบจับหัวพี่เลยนะน้องจูเนี่ย